สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางตัวเลข พี่ประกายครับพี่น้องเนาะเป็นชุดสรุปก็ว่าได้ครับผมเพิ่นจะมา คัดเน้นๆให้ครับพี่น้องบ่ว่าจะเลขบนหรือว่าเลขล่างครับผม เลขล่างเพิ่นกับ ว่างตัวเด่นไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะมา สรุปให้เด้อครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ1 ธันวาคม 66 แนวทางตัวเลขพี่ประกายครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพี่ประกายเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขของพี่ประกายชุดสรุปโค้งสุดท้ายกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับพี่ประกายเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเขามาเชียร์
ครับ
เสียงอันนี้บ่เสียงอัดชัดบ่อัดเปิดไอ้ออกซิเจนนะแต่ว่าบ่ได้เปิดลำโพงดอกมันบ่แทรกมันบ่
บ่แทรกครับผมครับผม
ว่ามัน
ก็จะมีเป็นปลาปลายครับผมบ่เป็นหยังดังบ่แห้งครับได้อยู่ครับผม
เอาใส่อันนี้อ่ะบ่ได้เปิดลำโพงไง
ครับ
เปิดย่านเสียงมันอันแทรกมา
อ๋อนี่ใส่ออกซิเจนให้เพิ่นบ่ครับ
เพราะว่า ใส่เพราะว่าอันปิดอาหาร6:30ก็ปิดเพราะว่าสิไปใส่อันเครื่องกันปูนให้เพิ่นนะใส่ชั่วคราว
ครับ
ใส่แป๊บนึงแต่เพิ่นนอนแล้วกินอาหารแล้วแล้วฝนมันตกกันเลยตกตลอด
ครับผม โอ้ภาคใต้ฝนตกครับผม
กันเลย ปิดบ้านแล้วมันมืดฝน
ครับ
ตกตั้งนอกนี่ปิดประตูแล้ว
ครับ
เลยมาเอามาสรุปเลข
สรุปเลขครับพี่น้อง
วันนี้ ก็25แล้วเนาะใกล้ละ
ครับ
ค่า FC เพิ่นอยากไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเพิ่นซื้อพอแล้วหรือจังใดเอาไว้เปรียบเทียบใส่
ครับ ครับผม
กันเบิ่งนะ คัดแล้วจับ3ตัวแล้วก็ ซื้อเท่านี้ล่ะเพราะได้รุ่นเนาะ
ครับผมครับ
ว่าหวยเพิ่นออกสัญจรค่าสูตรเฮาเดิน เอา
ครับ
วิ่งบน4กับ5
วิ่งบน4กับ5ครับ
เน้น4เด้อ
เน้น4ครับผม
วันนี้คู่เด่น84 85
คู่เด่น8 4 8 5
94 95
9 4 9 5
เน้น84 94
8 4 9 4ครับผม
หลัก10ตัดออก7890ตัด7กับ0ออกนะ คาดว่าน่าจะเป็นบ่8กับ9นะ
ครับ
มา เอาเทียบส้นเอาเทียบส้น
78 ครับ
สูตรที่มันได้9กับ0งวดที่แล้ว มันจะเป็นตัวรูด10หน่วยไหม
ครับผม
เออ มันเข้าบัดนี้งวดที่เฮาไปเฮ็ดแล้ว มันได้8กับ9เฮาก็เอามาตัดหลัก10ที่วางไว้ชุดเต็มเนาะ
ครับผม
เออบัดนี้อีกสูตรหนึ่งที่ได้8กับ9มันได้3กับ4ไหม ส้น4เออ ก็เลยเลือก 4เป็นตัวเด่นนะเว้าให้ฟังเนาะ
โอ้ครับผม ครับ
เออ แต่ว่าเว้าถึงว่าถ้า3บ่มานี่คือ4เด่นวันทอเพราะว่าสูตรหนึ่งมันได้ 3กับ 4 มันเข้าเบิด
โอ้อีกสูตรหนึ่ง 3 กับ 4
เดินมา10กว่างวดแล้วสองสูตรนี่เดินดีเป็นเลขเด่นบนจะมาเข้า10หน่วยคือกัน
บ่ได้เอากันไว้บ่ครับพี่ประกาย
บ่ได้เอากันแล้วถ้ากันลื่นก็สิเป็นไอ้หางเดียวจะเอาบ่แต่ว่าจับเลขสามตัวให้แล้วสี่หางไหม
อ๋อครับผมไปเบิ่งเลขสามตัวก็ได้ครับผม
เออบ่แต่ว่าบ่ได้จับสามใส่แต่ว่าถ้าเป็นกันลื่นมันจะเป็น438โลดนะคันหลุดจากนี้แต่ว่ากันแต่บ่ได้ลงให้นะเว้าให้ฟัง
ครับครับ
เออเพราะว่า3 4 5มันสิมาตัวหนึ่งบ่แม่นสูตรที่ว่าอันฮอตฮิตเด้มันจะเป็นเลขงวดที่แล้วมันจะได้8กับ9เนาะ
ครับ
9แม้มันจะเป็น10หน่วยนะที่เฮาเฮ็ดไว้เทียบนะ
ครับ คนละ
งวดนี้มันจะได้3กับ4บัดนี้เด่นหลักสามตัวมันจะเป็น2
คนละสูตรกัน
3 4กับเก้ากับส้น4แต่ว่าคัน4กับ5หลุดคือเป็น3วันต่อเว้าไว้ค่าสูตรเฮาพอเดินไง
ครับ ครับผม
เออ แต่ว่าสูตรเฮาเดินคือ4เด่นนั่นเถอะ
ครับ
เออแต่ FC มันก็สิสลาดซื้ออยู่ดอกแต่ว่าพี่สิซื้อกันไว้อยู่เออ
กันตัวใดบอกได้เด้อพี่ประกาย
นั่นล่ะ เออเอาบัดนี้หลักร้อยหลักร้อยเทียบส้นแล้วคือเก่า
ครับผม
ถ้าบ่มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็จะมาตัวส้นคือเก่าเนาะ
ครับ
หลักร้อยโซนที่4กับ9
4กับ9
เออแต่ว่าเน้น4เด้อเน้นเลขคู่
หลักร้อยเน้นเลขคู่ครับผม
เออแต่ว่า FC เพิ่นมาขี่มาเก้ากับไป แต่ว่าพี่มัก4ฟัน4เลยวันเถอะ บ่ได้จับแต่ว่าลงให้สองตัวมันส้นสองตัวไหมงวดนี้
ครับ
บ่ได้จับสามตัว484
484
494
494
485
485
495
495
วันนี้เอาสิเอากันลื่นก็ได้แต่กันลื่นจากที่คู่นี่
ครับผม
จะเป็น438กันลื่นคู่เดียว
438ครับผม
แม่นเอามาจับเป็นสี่ถ้าสี่เข้าไปหลักร้อยแล้ววันนี้ค่ะมันมาสามมามันก็จะมาคู่กับแปดโหลดนะ
กันลื่น ครับผม กันลื่นในตัวหนึ่ง
นั่นแหละ กันลื่นเนาะกันลื่น
ครับผม
มากมากก็ซื้อบ่มากก็พาแต่ว่าเจ้าของซื้อนะบอก FC ไว้ปัจจุบันเลขออกจังบ่ลงค่ะเพิ่นเข้าให้
แม่นอยู่ครับผม <laughs> ครับ
เออ นั่นแหละ แต่ว่าเน้นตัวเลขหามนี่เด้อเน้น484 494นี่เออ
โอ้เน้นเลขหาม
แม่นถ้าพี่ซื้อเป็นสามกลับนะ แต่ว่าลงให้ FC เป็นหางเดียวจังซี่ล่ะเลขหามมันจะเป็นเลขสามกลับเนาะเออ
ครับผม
เอาบ่ต้องไปคูณนะ สิเบิ้ลบ่เบิ้ล449บ่หรือ448บ่จังซี่นะมัก
ครับไปได้หมดครับผม
ซื้อสามกลับเอามันเป็นเลขหาม
ครับ
นั่นแหละ แต่ว่ามักน้ำบอ FC ก็ได้แต่ว่าพี่วันซีน่าจะมากันหลักหน่วยบ่หลุดฟันซีตัวเดียว
ครับผม ครับ
การเลื่อนซื้อๆดอก438นั่น
สี่ กันเลื่อนไว้นำ
483 มันเป็นเลขตามเสียนผ้าก็เลยเอาว่างตำแหน่งเป็น438กันเลื่อนซื้อๆนะ
ครับผม
แต่ว่าก็มักใส่นี่ราคาสูตรถ้าเดินเนาะให้มันมา4มันต้น4
<laughs> ครับ ส้นซีครับผมสูตรบน
นั่นแหละ เน้นอาคาดว่าน่าจะเป็นคู่ใดคู่หนึ่งติดที่นี่8494นี่ละมักนี่
ครับ
8595ก็ซื้อล่องไว้ ตัด7กับ0ออก2ตัวบนน่าจะติดอยู่นี่1คู่นะ
ครับผม
เอาไปล่างมานี่ล่างกันว่างไว้อยู่แล้วเนอนเลขที่
ครับ
หน่วย1กับ9
หน่วย1กับ9ครับผม
บัดนี้หลัก10เลขคู่นั่นชอบ8ตัวเดียว
18ครับผม
เลขคู่มา1ตัวเนาะขี้มา1ตัวไหม
ครับผม
จับคู่เด่นให้81 89 2เม็ดพอเลขล่าง
ครับ81 89
ที่จริงมันจะเป็น802เด้ไอ้สูตรที่พี่เฮ็ดไว้35คู่ชุดเลขคู่มันจะติดอยู่ในหลัก10ไหม
อ๋อ 802
แต่ว่าพี่เลือกเอา8มา
802แต่ว่าเลือก8ครับผม
เลือก8แมน เอาตัวนี้ละ2เม็ดนี่พอ
ครับ
แต่ว่ามาก81 89นี่ละ
ครับพี่ประกาย นี่ครับพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
แต่ว่าให้เอาให้โดนทั้งบนทั้งล่างเด้องวดนี้ให้มีเงิน
ครับสาธุครับแมนอยู่
ใส่ปีใหม่เนาะ
ครับพี่ประกาย
FC ก็ได้ว่าจะได้ถือได้มีเงินจะกินปีใหม่
<laughs> ครับ
สรุปเบิ่งมักบ่ชอบบ่พิจารณาเบิ่ง FC ก็ได้เนาะเลขเพิ่นไปออกไอ้สัญจรแน่เฮาก็ซื้อพอสมควรก็พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
ค่าสูตรเฮาเดินมันก็สิมาตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าไอ้สูตรมันเข้ามันหลุดแต่เลขวิ่งเฮาเนาะงวดว่าหาแน่หลัก 10ก็เข้า
แมน ครับผม
หลักร้อยก็เข้าแต่สูตรใดสูตรหนึ่งบ่หลุดก็ จะมาตัวส้นคือเก่าหลักร้อย
แมนครับผม
เทียบส้น4สูตรคือเก่า หลักร้อย
นี่คือชุดสรุปแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมพี่ประกายก็จะ ซื้อประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะครับผม จังได
นี่ล่ะ
กับ เพื่อมีฝันดีครับพี่ประกายเนาะมาเล่าสู่กันฟังในเด้อพี่ประกายครับผม
แม่นอยู่เดี๋ยวแต่ว่าโค้งสุดท้ายเลขมันสิมีเลขวิ่งค่ะเพิ่นจับมาจักเม็ดจัดเพื่อสุดท้ายจังมาลงให้ก็ได้
ครับ ครับผม
จัก คู่แต่ว่า มันซ้นกันแล้วเฮากันแล้วไปเนาะ
แมนครับผมแต่ยังอยู่ใน ที่พี่ประกายจับกันแล้วไปครับผม
เพราะว่ากัน
ครับ
FC เพิ่นมาก็เลือกเอาอยู่นี่กันบ่มากก็เอาไปจับใส่เลขวิ่งเจ้าของจังซี่นะแต่ว่าคิดว่าบ่น่าจะหนี8กับ 9หลัก10นะ
ครับ ครับผม
เอาให้เฮงๆรวยๆยกช่อง FC ก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อใกล้ปีใหม่ล่ะให้มีเงิน
ครับพี่ประกาย ครับ ให้เฮงๆรวยๆครับ
กินเงินเที่ยวก็กลับบ้านปีใหม่เนาะ
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs>
โชคดีไปนำกันเด้อครับพี่น้อง FC ครับ
โชคดีจ้า
การรบกวนพี่ประกายซ้ำนี่เด้อครับผม
จ้าเอาเฮงๆรวยๆจ้า
ขอบพระคุณพี่ประกายครับ ครับ เช่นกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมชุดสรุปครับพี่น้องเนาะชุดสรุปพี่ประกายครับผม วิ่งบนก็ยังเป็นตัวเก้าครับผม4กับ5เน้น4ครับผม ซึ่งก็ว่างเป็นหลักหน่วยไว้ครับ ส่วนหลัก10กับ7 8 9 0ครับผมเพิ่นเอา7กับ0ออกก็เหลือจับคู่8 4 8 5 9 4 9 5เน้น8 4กับ9 4เด้อครับพี่น้องครับผม ครับหลักร้อยชนที่4กับ9เน้นไปที่4ครับผมหลักร้อย4จับคู่4 8 4 4 9 4 4 8 5 4 9 5กันเลื่อนครับพี่น้องเนาะกันเลื่อนไว้สักตัวหนึ่งครับผม เพื่อ3มากก็จะเป็น4 3 8ครับพี่น้องครับผม ครับเน้นไปที่เลขหามเด้อครับผม4 8 4 4 9 4สำหรับเลขล่างครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่างไว้ตอนแรกกับ901ก็ตัดเลนเหลือ ตัดเด่นเหลือ1กับ9ครับผม ส่วนหลัก10ก็จะมี8ที่เป็นตัวเด่นถ้าหลัก10สุดเต็มล่างก็จะมี802ครับผมครับจับคู่8หลัก10ครับผม81 89ครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นแนวทางเลขของพี่ประกายสุดสรุปเด้อครับพี่น้องมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC เด้อครับผม1ธันวาคม66ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าขอให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ